ตัวนี้เป็นผ้าบุหงามาใหม่นะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นตัวนี้นะคะทำแล้วเดี๋ยวเราจะลงคลิป แต่ว่าน้ำส้มจะเอาพรีวิวเนื้อผ้าให้ดูก่อนนะคะ นี่ค่ะ เนื้อจะเป็นเนื้อบุหงานะคะ ดอกกลอยนะ แล้วก็เป็นเมทัลลิกค่ะ คือสอดดิ้นเงิน แล้วก็มีเลื่อม คือลายสวยมากดูค่ะ ตัวนี้เป็นงานเกาหลีแท้นะคะ ในส่วนของสีนะคะ ที่น้ำส้มเอาไปขึ้นจะมีสีชมพูนะคะ ตัวนี้เป็นสีเขียวมะลิค่ะ สีฟ้านะคะ ตอนนี้ขึ้นมาแล้วสวยมาก จะเป็นฟ้าแบบใสๆนะคะ แล้วก็จะมีสีนี้ สีม่วงค่ะ ดูลายค่ะ นี่ค่ะ ดูความวิ้งวิ้งเล่นเล่นไฟของเขานะคะ ก็ สีน้ำตาลทองค่ะ ของจริงเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวน้ำส้มจะถ่ายถ่ายนะคะ ค่ะ แล้วก็สีอื่นๆนะคะ ก็จะมีเพิ่มเป็นสีเหลืองค่ะ สีน้ำเงินน้ำทะเลค่ะ สีแดงค่ะ แล้วก็สีน้ำเงินนะ ที่ไม่ได้เอาไปขึ้นค่ะ แต่ว่าก็ ส้มขึ้นทั้งหมด ห้า สีนะคะ ขึ้นแบบ แต่ว่าถ้าสนใจสีอื่นก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวรอดูแบบก่อนนะคะ confirm ว่าแบบแบบสวยผ้าสวยมากแม่ดูค่ะ ดูลายผ้าค่ะ สวยมาก นะคะ ตัวนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ เอามาโชว์ลายดอกให้ดูชัดๆนะ นี่ค่ะ ลายดอกจะจะบอกว่าแบบลายแน่นมาก ดูสวยแล้วก็หรูหรามากค่ะ เนื้อผ้าจะเป็นเนื้อบุหงานะคะ ตัวนี้จะเป็นงานเกาหลีแท้ ก็จะมีแบบ จะมีเขาเรียกว่าเป็นงานเมทัลลิกค่ะ แล้วก็สอดดิ้นเงินนะคะ จะเห็นว่าในลายดอกมันจะมีความแบบดิ้นเงินด้วย แล้วก็มีเลื่อมให้ด้วยนะคะ อยากให้เห็นผ้ามากเลย คือผ้าแบบสวยมาก ดูแพงมากจริงๆนะคะ น้ำส้มเอาไปขึ้น ห้า สีนะคะ ส่วนผ้าทั้งหมดมีประมาณ สิบ สีนะ เดี๋ยวดูได้ในคลิปนะคะ
Seeing eyes of mine. What?